สวัสดีค่ะ Welcome to Alex Vlog นะคะ
งงกันใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้พี่อเล็กไปไหนนะคะ วันนี้เราจะมายึดช่องกันค่ะ
เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกับโครงการเรารักบ้านเราค่ะ
ผลิตสื่อเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ว่ากาญจนบุรีเนี่ยมีอัตลักษณ์อะไรบ้างค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
รอบนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเราจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คล้ายๆกับตอนที่แล้วที่จังหวัดตรังเลย เป็นการร่วมมือระหว่าง ที เอ็ม เอฟ กับ อี อี ซี ถ้าใครอยากที่จะเห็น part ของทะเลก็สามารถไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ค่ายเริ่มแล้ว เราไปแอบดูเด็กๆข้างในกันดีกว่า ให้ทุกคนได้เห็นกันว่ากำลังเรียนรู้เรื่องอะไรกันสัตว์ที่อยู่ในท้องถิ่นเนาะเด็กๆบางคนอยู่ที่นี่แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครไปบอกเขาว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันมีความสำคัญกับสัตว์มากน้อยแค่ไหนซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนแล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะสอนเรื่องการผลิตสื่อ ก็เมื่อกี้เราได้เห็นอาจารย์คุยเรื่องสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้วคราวนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำและวันนี้เรายังไม่ออกไปไหนเพราะเราจะใช้เวลาฝึกทักษะใหม่ๆหนึ่งก็คือการสัมภาษณ์เพราะพรุ่งนี้เขาออกในพื้นที่อาจจะไปสัมภาษณ์คนที่ทำงานทางด้านนี้ฝึกในการถ่ายทำด้วยเรื่องของเฟรมภาพเราไปดูกันว่าแต่ละกลุ่มมีไอเดียยังไง
อยากจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ คือช่วงเนี้ยช่วงเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็จะอยู่แต่บ้านอย่างเดียวแบบหมกมุ่นอยู่แต่กับการเรียนอยากมาเปิดสมองอะไรแบบเนี้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Alex Rendell ด้วยค่ะ ขึ้นตรงนี้นะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาเอากลุ่มอื่น เออ หนูไปดูแล้วหนูไม่เจอ หนูจะไปคอมเมนต์ว่า แล้วที่ให้หนูพูดคืออะไร
วันนี้ก็จบวันที่หนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้มาอัดเสียงนะครับ ambience ของธรรมชาตินะครับ แล้วก็ฝึกการถ่ายภาพให้เขาอ่ะได้ลองกับอุปกรณ์ในการถ่ายทำจริงๆเลย พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ต้องออกสนามจริงๆ เพื่อให้เด็กๆได้ไปเก็บภาพแล้วก็มาผลิตสื่อ ส่วนเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับเช้าวันที่สองนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพุตะเคียนนะครับเรามาเรียนรู้เรื่องอะไรครับครูออย
เรื่องวัฒนธรรมกับประวัติศาสตร์ของกาญจนบุรีค่ะมันเป็นเส้นทางรางรถไฟในประวัติศาสตร์ที่ใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ถูกสร้างโดยเชลยศึกที่อยู่ที่กาญจนบุรี
เด็กๆก็คือกำลังฟังหลวงพ่ออยู่ใช่ไหม
บรรยายเรื่องประวัติศาสตร์
อ๋อเราไปหาเด็กๆข้างบนกันเลยครับขอบคุณครับครูออย ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถไฟสายมรณะนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์กำลังบรรยายและเราก็กำลังฝึกการสัมภาษณ์เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นมาทำคอนเทนต์ของน้องๆต่อและมาเล่าให้กับผู้คนคนที่กำลังดูสื่อของเราได้ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Our Land นะครับ ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่ช้างป่า แล้วก็มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ขวามือเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่ช้างเนี่ยจะต้องเดินทางมาเพื่อมากินน้ำทุกๆวันรวมถึงสัตว์ป่าอื่นๆด้วย ซึ่งคอนเซปต์ของการมีที่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะอนุรักษ์สถานที่ตรงนี้ไว้ ให้ยังเป็น pathway ที่ช้างเนี่ยยังมากินน้ำได้ เพราะว่าล้อมซ้ายล้อมขวาแล้วเนี่ยก็เป็นที่ที่มนุษย์ได้เอามาใช้ประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เก็บตรงนี้ไว้สร้างผลกระทบให้กับธรรมชาติของเราในภาพที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเด็กๆมาที่เนี่ยจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรปะเราไปดูกัน
พวกมีความสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในเมืองไทยกิโลละ ห้าร้อย บาท แปดร้อย บาทครับ เห็ดโคนนะครับ
skill ของการสื่อสาร พวกเราเองทำสื่อออกมา คุณต้องคิดด้วยว่าสิ่งที่ you เล่าออกไปเนี่ยคนฟังคนดูอยากจะได้อะไร เดี๋ยวพี่เล็กเนี่ยจะต้องไปที่วัวแดงถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่ๆ Our Land ขอบคุณครับ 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 Thank you man Thank you เนี่ยคือวัวแดงซึ่งเป็นอัตลักษณ์สำคัญของเมืองกาญนะครับ และเหตุผลที่เราพาเด็กๆมาเรียนรู้ที่นี่วัวแดงเคยสูญพันธุ์ออกไปจากธรรมชาติของเรา เพราะศูนย์เพาะพันธุ์ตรงเนี้ยได้เพาะวัวแดงแล้วก็คืนสู่ธรรมชาติด้วยขบวนการหลายๆอย่าง การที่สิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะมันเคยถูกสูญพันธุ์ออกไปจากธรรมชาติแล้ว มันทำให้ระบบนิเวศที่ป่าตะวันตกของเรามีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันค่อยๆเสื่อมลง แล้วการที่เราเอาวัวแดงเข้าไปอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนิเวศค่อยๆฟื้น ส่วนอันที่สองเนี่ยเด็กๆเป็นคนกาญอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเป็นสัตวแพทย์อยากจะทำงานทางด้านการอนุรักษ์เราก็เลยพาเขามาเรียนรู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะมันไม่ใช่เหมือนการเพาะสัตว์ทั่วๆไปแล้วก็สามารถที่จะปล่อยแล้วก็คิดว่าเขาจะอยู่ในธรรมชาติได้แล้วสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่มีคนทำงานจริงๆเราอยากให้นักเรียนได้มามารับแรงบันดาลใจดีๆหรือมาเห็นวิธีการทำงานทางด้านอนุรักษ์มาเหมือนมาเปิดไว้ถ้าคุณอยากเป็นสัตวแพทย์คุณก็มาดูวิธีการทำงานก่อนเพื่อจะได้มีประสบการณ์แล้วก็มีความคิดที่มันกว้างมากขึ้น วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เชื่อว่าเด็กๆเองก็เรียนรู้เยอะมากในโดยเฉพาะประเด็นของการใช้สื่อให้ปลอดภัยแล้วก็สร้างสรรค์ต่อสังคมนะครับเรียนรู้วิธีการทำสื่อแบบโมโจก็คือ Mobile Journalism ใช้มือถือใช้เครื่องมือที่อยู่ในมือของตัวเองเนี่ยทำยังไงให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่อยู่รอบข้างของเขาการอนุรักษ์เนี่ยมันต้องการความรู้มันต้องการคนที่จะรับแรงบันดาลใจเพื่อที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรสักอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีให้กับสังคมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สื่อของเราให้เป็นประโยชน์ก็ต้องขอบคุณ Thai Media Fund นะครับที่มา Partnership กับ อี อี ซี นะครับรู้สึกดีใจมากรู้สึกโชคดีที่ได้มาทำกิจกรรมแบบนี้คนในพื้นที่สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องบ้านเกิดของตัวเองและรักบ้านเกิดเพื่อที่จะดูแลบ้านเกิดของตัวเองนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับกิจกรรมครั้งนี้มากๆเลยนะครับขอบคุณคนดูทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ติดตาม Alex Rendell Channel ต่อๆไปครับผม